เดี๋ยวให้ดู ให้ดูนะครับว่าใช่กบของจริงไหมนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นกบเลี้ยงอะไรเฮ้ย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 มาแล้ว นะครับดูโอ้โหฮะ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นกบเลี้ยง นี่ เห็นไหม จับอุ้ย เดี๋ยวจะหาว่าเป็นกบ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นกบเลี้ยง เฮ้ย เดี๋ยวจะหาว่าเป็นกบเลี้ยง เดี๋ยวจะไม่เชื่อ นะครับ เห็นไหมโอ้โห นี่นะครับ เดี๋ยวหาว่าเป็นกบเลี้ยง กว่าจะได้ โอเคนะครับ ผลงานวันนี้นะครับดูแต่ละตัว ใหญ่ไหมดูนะ นี่ โอ้ยโอ้ย ดูตัวนี้ใหญ่ไหม โอ้ใหญ่มากดูแต่ละตัวนะ ไม่ใช่กบเลี้ยงนะครับอันนี้กบป่านะครับ ไปจับเอานะครับเนี่ยดูนะครับฝนตกจับได้เยอะเลยวันนี้นี่ดูตัวนี้ ตัวนี้โอ้โหตัวใหญ่มากตัวเมียไข่เต็มท้องนี่ นี่ก็ตัวเมียตัวดู เห็นไหมตัวใหญ่นะครับดู ใหญ่มากอันนี้ก็ใหญ่นะ อันนี้ตัวผู้น่าจะเป็นตัวผู้ เยอะมากวันนี้ ได้กี่ตัวเดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัว ดูนะครับนี่ ผลงานวันนี้นะครับ หมายไหนนะครับหมายไหน อ่า ไม่บอกนะครับ <laughs> เคยบอกไปแล้วหมายนะครับแค่นี้นะครับ โอเค ของฝากสงกรานต์แล้วกันนะครับ เนี่ย โอ้ยแต่ละตัว เออนี่ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย ดู นี่กบป่านะครับดูนี่กบป่านะไม่ใช่กบเลี้ยงนะครับดู จับมาได้ทั้งหมดเนี่ยเยอะมากเนี่ยดู นี่ตัวนี้ตัวใหญ่มากนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นี่น่าจะเป็นตัวเมียนะครับเนี่ย อันนี้ก็ตัวเมียเห็นไหมเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยที่เหลือตัวผู้ตัวเล็กๆเห็นไหม อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว ตัวผู้นะเนี่ยตัวผู้แต่ตัวใหญ่แต่ไม่ใช่ตัวตัวเมียเห็นไหม ตัวใหญ่เดี๋ยวรอเอาไข่นะครับ ให้มันไข่ก่อนแล้วก็เอาไข่มันไปเพาะอีกทีหนึ่ง